สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปัญปัญยุครัวนะคะพอดี เขามี กุ๊กส่งตรงจาก USA UFO นะคะ สองคนนะคะ มีผู้ใหญ่บ้านหมู่8กับผู้ใหญ่บ้าน หมู่ใดบุ
สอง
สองหมู่นะคะ มาคั่วไก่ซอยกัน วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะผู้
มีแกงไก่ใส่หยวกกล้วยแล้วก็หนึ่งไก่บ้านเป็นตัวครับ
โอ้ หนึ่งไก่บ้านเป็นตัว นี่กำลังทำการชำแหละ
ไก่นี่ก็ไปเส้นเพิ่นมาครับ
<laughs>
สิ้นเดือนนี้ก็จะบัตรไปรูด
วิธีการชำแหละนะคะ
นะ
ไก่บ้านนะคะมันจะมีความพิเศษก็คือเนื้อมันจะนุ่มแล้วก็หนึบหนึบ มีความมันแล้วก็แซ่บค่ะ มันจะต่างจากเนื้อแบบไก่เลี้ยง
หนัง อีกตัวนี้ไว้เป็นหนึ่งครับอันนี้ไว้เป็นหนึ่ง อันนี้จะขัวใส่หยวกกล้วย
ไก่ไปเบิ่งจับเบิ่งกันนะว่าไก่นี่มันเป็นจั่งใด ไก่เอาไว้นึ่งเขาจะ ลกขนออกลวกแล้วก็ลกขนออกแล้วก็เอาไป ลนไฟก่อน ฝีมือพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่
ออมไก่ น้ำหนึ่งถังไก่หนึ่งหม้อส่วนผสมครับ
เดี๋ยว <laughs>
น้ำไปหนึ่งถังเนอะ ที่ว่าจะใส่เบิดถัง คั่วไก่ครับคั่วหวาน หอมเข้าเครื่องก่อน ปลาแดกครับบ่ได้โฆษณา
ตำส้มตำแซ่บบ่จ้ะตานี่ ได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านมีน้ำดื่มเซาผลิตแล้วบ่
นี่บ่ได้เศร้าครับหยุดไว้ก่อน
หยุดพักไว้ก่อนแม่นบ่เพราะของเด่นของบ้านน้ำเที่ยงของเรามีอะไรบ้างผู้ใหญ่บ้าน
ผมเล่นเลย
จ้าไม่บ่
มีไฮโลสองไผ่
บ่ได้เลยเดี๋ยวออกนี่ช่วยเลย
เอา1 กิโล2ไผ่บ่ให้มี
ตัดลำบากแล้ว
เอา1 กิโล2ไผ่บ่ให้มี
โอ้เออเอิม
แต่ว่ายาเสพติดเพียบ
เอา
แต่ว่าบ่ได้อยู่ในบ้านนี้
เอ้ย ใจหายใจความ สรุปของดีบ้านนี้ก็คือ
รถแข่งรถหยังก็มี
รถแข่งอันไหน สก้อยนี่บ่
เด็กแว้นเด็กหยังก็มีเพียบ
เอา มันสิได้นอนติ
แต่ว่า มันของบ้านนี้
เอาเจ้าเว้าเฮ็ดหยัง สรุปมีหยังดีบ่บ้านเฮา
มี
อิหยัง
หลาย
คนน้ำใจงาม แล้วตอนนี้สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลของอำเภอแล้วเนาะ ก็คือวัดนะคะชื่อวัดว่าอะไรนะคะ
วัดเทพที่วัดเทพศรีดารามหยอดไปจังน้อย หยอดน้ำนัวจังน้อยครับน้ำนัว บ่พอใส่อีกก็ได้ครับ
เสียงโดดโดดโดดป้าดมีแต่นัวครับแต่
น้ำกันถังหนึ่งบ่พอเอาถังที่สองมาครับเติมลงไปอีก
ป้าดกว่าจะได้กินบดน้ำลายปานนี้
น้ำสองถังกับขัวไก่หม้อหนึ่งนะครับ สูตรสำเร็จ
เอาไว้เด้อ ใส่น้ำลายปานนี้
อยู่โรงแรมอยู่ภัตตาคารเขาก็บ่กล้าเฮ็ด
เป็นหยัง มันเป็นหยังคือว่ากล้าเฮ็ด
เขาว่ามันลวงน้ำพวดมันเป็นสูตรลับนะ
สุดเฉพาะ
นี่สูตรเฉพาะ ฝีมือบ่ถึงเฮ็ดบ่ได้
พี่น้อง น้องกระปอม
นี่ครับเดี๋ยว
พยาบาลเราไปคุบมาเมื่อนี้นะคะ
นี่เลี้ยงไว้หน้าครับอันนี้ก็ตั้งจะเอาไปปล่อยอีก
สมมุติว่าผู้ใดพ้ออีแถวบ้านน้ำเที่ยงอ่ะมันแล่นข้ามถนนไปกับฝากจับแล้วก็เอามาคืนผู้ใหญ่บ้านนำเด้อค่ะ
นี่ครับ เอามือจอดรถไว้ก็ต้องไปแล่นเกี้ยวหนอก่อนให้มันรถไปไหนจะไปขี่ต่อนะครับเนี่ย ต้องเหยียบแงะ
คันผู้ใดพบพ้ออยู่บ้านใดนะคะจังใดก็เอา เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านไว้ให้ติดต่อมาแล้วก็เอามาคืนส่งบ้านนำ
กัน
ตั้งชื่อไว้หลายตัวอยู่เนาะอันนี้
เวลาอยู่ มือหนึ่งที่มันออกนอกบ้านไปอยู่บ้านนึงหรือมีเนี่ยอันผู้ใดเห็นก็ เอามาขึ้นได้นะครับจับได้ส่งไปรษณีย์มาขึ้นนะ เพื่อรีบเนี่ยนะ ออกมาในบ้านนี้ต้องแล่นรถช้าๆแต่ถ้ามันเหยียบเนี่ยห้ามวิ่งเกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยียบแง่มากมันจะแย่เลยเลย
เงียบแย่มากแย่เลย
ตัวที่หนึ่งกับที่หนึ่งนะครับมันนี่ผู้ใดนั่งกับมากินน้ำกันนะครับ เอาเมนูน้ำกัน ไก่ หอดอายุของมันก็ไปมันเองนะครับไม่ต้องขาด
นะคะเพิ่นว่ากินเล่นได้อยู่เด้อเพิ่นปันกินได้เบิ่ง หวาน พี่ว่าฝาดนิดเดียวแต่นอกนั้นหวานหมดเลยแสดงว่า เฮ็ดกับข้าวได้โอเคค่ะ
คนคนคนเลยชิมเบิ่ง นี่แกงหยวกกล้วยเข้าไก่แล้วนะครับไก่ร้อยไก่เปื่อยจักหน่อยหนึ่ง
แค่ละ แกสิไหมแล้ว
ไก่ หมูนี่นะครับเป็นไก่ออร์แกนิก เรียกไก่หมูนี่นะครับเป็นไก่ออร์แกนิก เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับแบบปล่อยเป็นโล่งเปิดนะครับหากินแบบธรรมชาติเลย เนื้อมันจะ ได้รสชาติแล้วกันมันจะหอมนะครับเวลาเรากินมันจะมีรสชาติกลมกล่อม มันจะบ่คือไก่หัวอาหาร ครับตัวนี้มันกำลังมั่นพอดีนะครับมาขัวห่อแกงนี่มันจะ เอารสชาติได้กลมกล่อมนะครับเวลาเขากินเข้าไปเนื้อจะพอดีนะครับมันบ่เยอะ
ไก่หนุ่มไก่สาวแม่นบ่ค่ะเนื้อจะพอดี
เป็นไก่นุ่มพอดีกับตัวละโลโล2 ขีดนะครับ
ประมาณนี้
แต่ว่า ออร์แกนิกเกินไปครับบางที เพิ่งเอาค้อนดึกออกมานะครับขึ้นไปซาถ้วยซาบ้วงกัน เรื่องแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะคะเลือกกินเอาแต่ว่าหัวอาหารบ่อย
คือให้เขาเลือกกินเอาเลยผู้มีหัวอาหารครับ
หลุ่นน้ำแก๊สตลอดตุ๊บตุ๊บตับตับอยู่นี่
แก๊สนี่ดัดแปลงนะครับดัดแปลงใหม่เพื่อที่ว่าผู้ใดลงลืมเวลาลืมปิดแก๊สแต่มันมีเสียงสิปุ๊บมันจะจำเสียงแก๊สเขาจะได้ว่าบางคนปิด แต่บางคนเขาเปิดแล้วลืมหนียางไปไฟไหม้หม้อครับอันนี้ต้องดัดแปลงช่วยต้องมาทุบแผงให้มันแตกให้มันเล่าหันเวลาแผงมันเล่าแล้วปุ๊บเสียงแก๊สจะออกมาแบบนี้ที่สมมติคนคิดว่าได้เพิ่นก็สิเปิดแก๊สพิมพ์ลืมใช่ไหมนี่เป็นเทคนิคนะครับ
มันเป็นสีห่างแล้วแม่ นี่บักทุเรียนตัวนี้บักทุเรียนนะคะพยาบาลปลูกไว้เอาให้เพิ่นเบิ่งแม่ปลูกจักปียังได้บักทุเรียน
นี่
ทุเรียน ทุเรียนบ้าน
ไปดัดแปลงอย่างน้ำนะนี่ไง ตกแต่งพันธุกรรม ให้มันเรียบเท่านี้ได้ย้อนมากครับได้สายพันธุ์นี่ นะครับผู้ใดบ่เคยกินก็มาลองเบิ่ง
มันคืออหยังค่ะ
ดูเรียน
ทุเรียนทุเรียนบ้าน
บ้าน ตกแต่งพันธุกรรมใหม่
ที่บอกมาทั้งหมดนี่จริงอย่างเดียวเปอร์เซ็นต์ <laughs> บอกนัวหัวมวนกันนะคะนี่ก็คือพยาบาลหมู่8ค่ะ ไก่อันนี้จองปีกเด้อ จองปีก กับตูดมัน ไปซิมดูเดี๋ยวมันอิ่มบ่
นะครับ เดี๋ยวเข้มนะครับ
มันไปเลย ได้หลายการเอา
หยวกกล้วยนะครับ
หยวกกล้วยลงไป เห็นแต่เพิ่นแบบมกใส่ใบตองอันนี้แบบใดเขาเอิ้นแบบใดขัวไก่ใส่หยวกกล้วยแม่นบ่เขาเอิ้น
นี่หมอมันใหญ่เกินไปครับไก่มันเล่นหน่อยลงลงหน่อย
ว่าแม่นหมอมันหน่อย หยวกกล้วยนี่แซ่บอยู่กินเล่นก็ได้ มันหวานดีอยู่ อร่อย แสดงว่าสามารถเอาไปเฮ็ดส้มตำได้บ่ยำได้อยู่แม่นบ่หยวก
อะไรกันบ้างครับ
เพราะว่าเราสามารถกินดิบได้แล้วก็เนื้อมันหวานดอก สามารถแสดงว่าสามารถเอาไปยำหรือไปตำก็ได้ อร่อย คล้ายๆหวานๆออกไปโทนของยอดบักพร้าวไปโทนนั้นแต่ว่ากลิ่นคนละกลิ่นแล้วก็ น้ำของมันสิเป็นอีก น้ำสิหลายกว่า
นะครับกับไก่กับเปื่อยแล้วหยวกกล้วยนะครับกับเปื่อยพอดีเราเอาผักลงเราสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็ปรุงสุดท้าย น้ำหอมเลยนะครับน้ำหอมเครื่อง หยวกกล้วยไก่ แบบบ้านๆ หยวกกล้วย แกงหยวกกล้วยใส่ไก่บ้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำไก่ออร์แกนิกมื้อนี้นะครับไก่บ้านก็จะเอาไปลงในอบซาวน่านะครับเป็นการอบซาวน่าไก่นะครับ ครับตอนนี้เราก็ เปิดเครื่องไว้นะครับทำความร้อนให้เพิ่นบางทีเพิ่นหนาวเราต้องเพิ่มความร้อน อบซาวน่าไก่นะครับ ทิ้งไว้สักพักนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา เบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นเข้าไปอบออกมาแล้วจะเป็นจังไดนะครับไก่อบซาวน่านะครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรานึ่งเสร็จสิ้นแล้วนะครับไก่ออร์แกนิกเราก็เอามาอบซาวน่าแล้วก็ มาเฮ็ดกินได้นะครับ นี่กำลังเปื่อยนะครับเปื่อย ยอดนะครับ
อ่ะลองซิเบิ่ง
เกลือครับ หอม อร่อยครับหอม นี่คือ ข้าวน้ำซุปนะครับน้ำซุปไม่ใช่ครับเครื่องใน กินได้รสชาติกลมๆครับใส่กันเขาแยกออกมานะครับ น้ำซุปที่ร่องอยู่ใต้หม้อเอามาใส่ตรงนี้ครับหอมกับเครื่องนะครับได้กินมันจะหอมกลมๆเลยนะครับ รสชาติสุดยอดนะครับ แซ่บ
นุ่มเปื่อยดีพร้อมค่ะ สำหรับคลิปนี้ปันปันกับพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่8ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไปกินเฮา